ICONSIAM โกดังเก่าบนที่ดินรกร้างสู่อภิมหาโครงการมูลค่ากว่า ห้าจุดสี่ หมื่นล้านบาทนะครับ วันนี้จะมาเล่าตัวอสังหาริมทรัพย์นิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับตัวโครงการของฝั่ง ICONSIAM หรือว่าฝั่งธนบุรีนี่แหละ ที่เกิด เอ้ย เมื่อก่อนมันยังเป็นแบบรกร้างที่ดินแบบว่ายังไม่ได้จัดสรรอะไรขนาดนี้ ทำไมการมีโปรเจกต์อย่างแค่ ICONSIAM หรือว่าแค่ไม่กี่โปรเจกต์ทำให้ที่ดินราคากระโดดขึ้นไปกว่า สองถึงสาม เท่านะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองวิเคราะห์กันเรื่องของ ICONSIAM กันดูนะครับ เป็นเคสน่าสนใจตัวหนึ่งที่คนไทยน่าจะรู้จักกันเยอะนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง Nay Wattanai นะครับ ที่ปกติเราก็จะคุยเกี่ยวกับ Macroeconomics กันนะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ครั้งก่อนเราเคยคุยกันเรื่องตึกมหานคร King Power มหานครกันไปครั้งหนึ่งนะครับ จากช้อปปิ้งสู่โรงแรม สองหมื่น ล้านนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังวันนี้อยู่ในหัวข้อของ ICONSIAM ที่ทำไมถึงทำให้ที่ดินแบบรกร้าง หรือว่าฝั่งโซนที่ไม่เจริญเนี่ยทำให้มันบูมขึ้นมาได้นะครับ จะเล่าตัวประวัตินิดนึงนะ ใครชอบแบบเร็วๆ เดี๋ยววันนี้จะมาย่อยให้ฟังนะครับ จุดเริ่มต้นมีเพียงโกดังเก่าที่ดินรกร้างพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่เศษนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา กลายเป็นอภิมหาโครงการมูลค่ากว่า ห้าจุดสี่ หมื่นล้านบาทนะครับ ก็คือ ICONSIAM นี่แหละ เป็นโครงการตรงนี้นะ อันนี้เป็นตึกอื่นนะครับ ที่เขามาแปะ เป็นภาพประกอบนะครับ คือสมัยก่อนนะ ตรงฝั่งเนี่ยเขาเรียกฝั่งธนบุรี อันเนี้ยเรียกฝั่งพระนครนะครับ ประเทศไทยมีแม่น้ำเจ้าพระยาวิ่งไหลผ่านตัดตรงกลางนะครับ ลงสู่ทะเลนะ ก็เมื่อก่อนเนี่ยจะมีการค้าขายการใช้ชีวิตริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาริมฝั่ง สองฝากฝั่งเนี่ยครับ มีการใช้ชีวิตมีการใช้จ่ายขนสินค้ามาจากทางทะเลเข้ามาภายในประเทศไทยไปลงท่าเรือคลองเตยอะไรอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนละลงท่าเรือคลองเตยแล้วก่อนจะเข้าลำเลียงเข้ามาในกรุงเทพอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเมื่อก่อนอะฝั่งเมืองหลวงเราอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นที่มาว่า ก่อนจะย้ายเมืองไปอะตรงนี้กลายเป็นแบบว่าเอ้ยเป็นที่ดินสมัยเก่าเป็นอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ไปซะงั้นนะครับ ไม่ได้มีใครมาพัฒนานะ ก็เลยจะเห็นตามภาพแบบนี้เมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้เรียกย่านคลองสานเป็นชุมชนเก่าแก่มีประวัตินานกว่าหนึ่งร้อย ร้อยกว่าปีนะครับ ร้อยปีที่แล้วพอจะมีรูปให้ดูอยู่บ้างนะ นี่เป็นที่ว่าการอำเภอคลองสานนะครับ ถ้าใครเกิดทันมีโอกาสได้ไปดูนะ หรือว่าเป็นทางรถไฟนะครับของสถานีสัมปทานเอกชนนะครับ สายแรกๆของสมัยนั้นนะครับ ตัวความเก่าแก่เนี่ยมันเทียบเคียงได้กับตัววัดวาอารามสมัยนั้นครับ เขาเรียกสี่วัดทองคลองสาน วัดทองนพคุณ วัดทองธรรมชาติ วัดทองเพลง วัดสุวรรณนะครับ เป็นสี่วัดที่อยู่ตรงโซนคลองสานนะครับ ที่บ่งบอกถึงความเก่าแก่เพราะว่าวัดทองนพคุณเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานกรมศิลปากร สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ส่วนอีกวัดหนึ่งอยู่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเก่าแก่กันตั้งแต่แบบเป็นร้อยปีเลยนะครับสำหรับวัดพวกนี้นะครับ มันเป็นการบ่งบอกอายุถึงทำเลนิดนึงสำหรับการเอาวัดหรืออะไรมาลองเทียบดูตั้งแต่ว่ามันเป็นมรดกโลกสมัยไหนนะครับ ไม่ใช่มรดกโลก เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับ เป็นโบราณสถานของกรมนะครับ วิธีการเอ่อวิถีการใช้ชีวิตก็อาศัยอยู่ตามสายน้ำนี่แหละ ความเก่าแก่กับวัดวาอารามสะท้อนให้เห็นย่านชุมชนที่อยู่อาศัย เพราะเป็นย่านที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็มีการค้าขายกันตั้งแต่ปี สองสี่เก้าห้าอย่างเงี้ย ไปมาหาสู่กันเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านนะครับก็มีการนั่งเรืออะไรกันเนี่ยผมเซอร์ไพรส์ตัวโค้กนี้นะครับที่อยู่มานานพอสมควรนะถ้าจะได้เห็นตรงนี้คือก่อนจะเป็น ICONSIAM นะครับเป็นตึกเก่านะ ถ้าใครจำได้ก็จะมีพวกอ่ะย่านคลองสานอย่างตรงตลาดคลองสานนะคลองสานพลาซ่าปัจจุบันอาจจะต้องมีการรื้อบ้างแล้วนะครับปิดตำนานไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเพราะจะมีโครงการอื่นเพิ่มเข้ามานะครับก็คลองคลองสานพลาซ่ายังพอได้เห็นความเก่าแก่ของโซนย่านฝั่งนี้อยู่นะครับถ้าใครไม่เข้าใจอันนี้แผนที่ย่านฝั่งธนนะ อ่า อันนี้คืออ่าวไทยที่มีเรือขนส่งสินค้าเข้ามากันตรงนี้นะครับเข้ามาถึงตรงนี้ประมาณคลองเตยวิ่งทะลุผ่านตรงนี้กันมาอันนี้ฝั่งธนบุรีฝั่งนี้เรียกฝั่งธนบุรีตรงนี้เรียกคลองสานนะครับอันนี้ฝั่งพระนครก่อนจะย้ายไปอยู่ที่สาทรกันนะครับขึ้นไปอันเนี้ยจะแม่น้ำเจ้าพระยาตัดผ่านมาตั้งแต่โซนเหนือลงมาถึงข้างล่างนะครับแล้วก็มีการค้าขายลำเลียงกันตั้งแต่สมัยก่อนละ โซนที่เราจะพูดถึงกันวันนี้คือโซนคลองสานก็คือตรงนี้ครับส่วนย่านฝั่งเนี้ยเขาเรียกเขตธนบุรีครับก็จะเป็นอ่า ใกล้ๆกันใกล้ๆกันเขตธนบุรีก็คือใหญ่อยู่อันนี้เรียกเขตบางกอกใหญ่ละอันนี้เขตธนบุรีแล้วก็เป็นย่านคลองสานที่ ICONSIAM อยู่แถวโซนนี้ครับแล้วก็อันนี้ฝั่งพระนครนะอันนี้ฉายภาพเร็วๆในเรื่องของแผนที่นะครับ ต้องบอกก่อนย่านคลองสานตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่อฝั่งพระนครมีท่าเรือข้ามฟากอย่างท่าเรือคลองสานท่าเรือศรีพระยานะครับที่เป็นจุดทำมาทำมาค้าขายกันตั้งแต่สมัยก่อนนะครับมีคนเดินทางข้ามฝั่งกันไปข้ามฝั่งกันมาทำงานนะสองฝั่งเนี่ยก็คืออ่ะมีความเจริญอยู่ละพอเป็นจุดเชื่อมต่อแลนด์มาร์กอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเจริญเข้ามาอย่างเช่นอ่ามีการเชื่อมต่อของท่าเรือสาทรท่าเรือแป๊บซี่สมัยนั้นเป็นท่าเรือแป๊บซี่ก่อนจะเปลี่ยนเป็นท่าเรือเสริมสุขนะครับพอเป็นแบบนี้มันก็จะมีการเชื่อมต่อกันระหว่างสี่จุดของท่าเรือนะครับสี่ท่าเรือเนี่ยก็คือทุกคนจะไปมาหาสู่กันตรงนี้แล้วก็มีการข้ามฟากกันอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับกลายเป็นว่าตรงนี้ก็คือแลนด์มาร์คใหญ่ที่กลายเป็นโรงแรมหรืออะไร บริษัทมาตั้งกันรกรากกันแถวนี้นะครับเพราะมีโซนการค้าขาย สมัยนั้นเราจะเห็นว่าโรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเช่นบางโรงแรมมาสร้างแต่สมัยสองสี่หนึ่งสามบางโรงแรมสร้างสองห้าสองห้าอะไรอย่างนี้นะครับก็อย่างพวกอ่ะแน่นอนอ่า โรงแรมอะไร โอเรียนเต็ลนะครับแมนดารินโอเรียนเต็ลนะครับของกรุงเทพก็เป็นโรงแรมเก่าแก่ตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบหกปีมาแล้วนะครับติดแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนโรงแรมถัดไปก็คือโรงแรมแม่น้ำโรงแรมรอยัลเชอราตันโรงแรมแชงกีล่านะครับก็ตอนนี้ค่าเช่าก็พุ่งกันไปถึง สองถึงสามหมื่น บาทแล้วอย่างห้องที่มันดีๆหน่อยนะครับก็จะเห็นว่าเริ่มมีการจับจ่ายใช้สอยมีโรงแรมมาตั้งกันตั้งแต่สมัยนั้นนะครับพอเริ่มเจริญขึ้นมานะแล้วก็ตามมาด้วย บี ที เอส อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า บี ที เอส คลองสานยังไม่มีนะ บี ที เอส มีตัดวิ่งผ่านไปอย่างเดียวนะครับโรงแรมแชงกีล่า อะไรอย่างนี้ อ่ะพอเป็นอย่างเงี้ยมีโรงแรมหลายฟากฝั่ง จะเกิดโปรเจกต์ใหม่อย่าง ICONSIAM โซนนี้ครับก่อนเขาจะซื้อทำเลนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตอนท้ายๆนิดหนึ่งก่อนจะมี ICONSIAM มีศูนย์การค้าอย่าง River City เป็นศูนย์การค้าแรกในปีสองห้าสองเจ็ดอยู่เหมือนกันเห็นบางข่าวบอกสองห้าสองเจ็ดบางข่าวบอกสองห้าสองแปดในการเปิดเปิดโครงการนะครับตอนแรกอะศูนย์การค้า River City เนี่ยเปิดมาอย่างนี้เลยพอปีสองพันสิบเก้าอะ โซนที่ ICONSIAM เริ่มเปิดตัวอ่ะโอ้โห renovate สวยเลยนะครับสองร้อยแปดสิบล้านบาทนะครับโอ้โหเวอร์มากเลยนะครับ อ่าโอเคถือว่าสวยละกันถือว่าสะท้อนแสงจากน้ำเข้าไปหรือว่าแสงกระจกหรือว่าแสงสีฟ้าของกระจกอันนี้โอเคอยู่นะครับสีของกระจกก็เลยทำให้ดูสวยขึ้นมานะครับก็เป็นโครงการกว่าสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบหรือเปล่าสองร้อยห้าสิบล้านบาทปรับโฉมใหม่เป็นสี่ชั้นสุดทันสมัยนะครับอันนี้คือตัวที่ปรับแล้วศูนย์การค้าแห่งแรกโซน ICONSIAM นะครับพอในปีสองห้าห้าหนึ่งอ่ะ มันเกิดแรงกระเพื่อมใหม่อย่างโครงการของไลมอนแลนด์ถ้าใครเคยตามข่าวของโครงการไลมอนแลนด์ก็จะเป็นโครงการ luxury เป็นเทพแห่งวงการ luxury นิดหนึ่งนะครับของไลมอนแลนด์ก็จะมีโครงการดังๆเยอะพอสมควรในเมืองนะครับเดี๋ยว ผมจำชื่อโครงการบ้างไม่ได้เดี๋ยวต้องลองนึกก่อนนะครับก็จะมีเยอะอยู่พอสมควรอันนี้เป็นโครงการแรกๆที่เขามาพัฒนาริมน้ำนะครับอย่าง The River ของไลมอนแลนด์นะตอนเปิดตัวก็ประมาณสิบสี่ล้านอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้ไปเยอะแล้วนะครับสิบสี่ล้านแปดล้านเก้าล้านตอนนี้พุ่งไปเยอะแล้วเหมือนกันเดี๋ยวให้ผมผมให้ดูราคา ราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรถ้าตอนนั้นอยู่ประมาณแสนสี่นะครับตอนนี้ สองแสนนะครับก็ไปเยอะพอสมควรแล้วก็เฉลี่ยอิงกับสีแดงจะเป็นคลองสานนะส่วนสีเขียวจะเป็นตารางเมตรของคอนโดคอนโดนะครับตอนนั้นนะเปิดตัวมาเก้าล้านบาทครับปีสองพันสิบห้าแต่ อาจจะเปิดเปิดก่อนนะเหมือนเหมือนจะจำได้ว่าเปิดก่อนปีสองพันสิบห้านะครับแต่มีกราฟแค่ปีสองพันสิบห้านะเปิดมาเก้าล้านตอนนี้ พุ่งไปถึงยี่สิบสี่ล้านแล้วนะครับสำหรับการซื้อ resale หรืออะไรอย่างนี้นะของทางไลมอนแลนด์นะครับเพราะค่อนข้างระดับหนึ่งแพงระดับหนึ่งส่วนตารางเมตรค่าเช่าเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยบาท ห้าถึงหกร้อยบาทเนี่ยเกือบจะได้โซนสาทรบ้างและในบางทำเลอยู่นะครับก็ค่อนข้างแพงละขึ้นไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับ กลุ่มทุนเพราะกลุ่มทุนก็เริ่มปล่อยที่ดินออกมานะครับอย่างหวังหลีนะครับเป็นศูนย์การค้าที่เปิดตรงลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าถ้าใครจำกันได้นะครับปีสองห้าหกศูนย์ตอนนี้ renovate แล้วเหมือนกันโซนทางกลุ่มของอ่าผมผมไม่แน่ใจของเครือทาง ซี พี เหมือนจะเตรียมอ่า เอ็ม คิว ดี ซี หรือเครือ ซี พี อันนี้ที่เตรียมช้อนโรงแรมไปนะครับเพื่อจะมาซื้อที่ลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านี่แหละแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะแปลงเป็นอย่างอื่นนะครับเหมือนจะเป็นศูนย์สุขภาพถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเราต้องลองไปเปิดกันดูอีกทีนึงอันนี้จำได้คร่าวๆนะอาจจะไม่เป๊ะมากในบางโครงการนะครับแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนนะทำเลนอกสายตาอย่างโกดังที่ดินร้างยี่สิบห้าไร่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจในสมัยนั้นเพราะว่า ICONSIAM เปิดปีสองห้าหกหนึ่งครับลงเปิดปีสองห้าหกศูนย์โครงการยี่สิบห้าไร่ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่อ่ะเดี๋ยว เจ้าของที่ดินปล่อยให้ ICONSIAM ละกันกลายเป็นว่าก็มีการเปิดตัวขึ้นมาในปีสองห้าหกหนึ่งนะสมัยนั้นเป็นโรงสีหนึ่งเก้านะครับผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดียวกับโรงหรือเปล่าเห็นตั้งชื่อคล้ายๆกันเหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นภาพเก่านะสมัยนั้นนะครับก็ยังไม่ได้เจริญเนี่ยอันนี้ถ้าจำกันได้เนี่ยภาพ โรงสีนี่แหละโรงสีหนึ่งเก้าของเรานี่แหละครับก่อนจะเป็นก่อนจะกลายเป็น ICONSIAM นะเป็นแบบนี้มาก่อนนะครับ กลายเป็นว่าเออสมัยเนี้ย ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้แล้วเหมือนกันนะเป็นไงค่อนข้างจะเก่าแก่นะเกือบร้อยกว่าปีนะครับที่ดินทำเลนี้มีประวัติศาสตร์นะครับ การพัฒนากว่าแค่เจ็ดปีทำให้ราคาพุ่งกระฉุดอยู่เหมือนกันถามว่าพุ่งแค่ไหนสมัยนั้นก็คงประมาณสัก หนึ่งแสน ต่อตารางวานะครับเท่าที่ผมจะมีกราฟให้ดูได้นะสองสี่ สองห้าสี่สามนะครับ หนึ่งแสน บาทต่อตารางวาเท่านั้นเองตอนนี้พุ่งไป สี่แสนห้าหมื่น แล้วนะครับก็สามเด้งสี่เด้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับราคาที่ดินนะ อันนี้อ้างอิงจากจากเว็บของ ประชาชาติธุรกิจประชาชาตินะครับก็มีอ้างอิงกันส่วนในปีสองห้าหกหนึ่งเรียบร้อยเปิดตัว ICONSIAM ครับมีการสร้างให้กระเพื่อมเลยนะครับฝั่งธนบุรีตอนนี้ก็เจริญขึ้นไปเลยจากสี่หัวมุมของท่าเรือที่เราเห็นกันอยู่นะครับบนพื้นที่ห้าสิบห้าไร่มีการขยายเพิ่มนะครับได้มายี่สิบห้าไร่แล้วก็ขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับจนเบ็ดเสร็จแล้วรวมริมน้ำรวมตึกด้วยรวมอะไรด้วยห้าสิบห้าไร่มูลค่ากว่า ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับตอนแรกตั้งโครงการไว้แค่ประมาณ สามหมื่น แต่ว่าซัดเพิ่มกันไปเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับเอา บี ที เอส สายสีทองมาลงนะครับรถไฟฟ้าสายสีทอง เขาเรียกรถไฟฟ้าสายสีทองไม่แน่ใจว่าเป็น แต่เชื่อมต่อกับ บี ที เอส สายสีม่วงแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สายสีเขียวนะครับหรือว่า บี ที เอส สายสีเขียวนี่แหละ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงเพราะ เอ็ม อาร์ ที เป็นของสีม่วงแต่ บี ที เอส อาจจะใช้เป็นสีเขียวนะครับก็เป็นคนคนละคนละเจ้าของคนละ คนละหัวกันนะคนละชื่อกัน เอ็ม อาร์ ที กับ บี ที เอส นะครับทีนี้รถไฟฟ้าสายสีทองอ่ะเหมือนจะเป็นทางไอคอนลงทุนเองด้วยหรือเปล่านะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ ตัดผ่านหลายโครงการพอสมควรนะครับ แต่เขาเรียกว่า บี ที เอส สถานีกรุงธนบุรีนะอาจจะเป็นทาง บี ที เอส นี่แหละที่เป็นคนมาสร้างลงไว้นะครับก็มีการขอโครงการเพิ่มมาตัดตรงนี้เลยนะครับเรียกว่ารถไฟฟ้าสายสีทองกันนะกลายเป็นว่าตรงนี้คลองสานน่ะก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีทองเรียบร้อยแล้วนะครับจากตอนแรกที่มีเฉี่ยวกันไปเฉี่ยวกันมาอยู่นะครับสีเขียวสีแดงสีม่วงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับกลายเป็นว่าที่ดินห้าสิบห้าไร่ของคลองสานตอนนี้ก็เลยเจริญไปเลยนะครับเพราะว่ามีไอคอนเข้ามาลงทุนนะแล้วก็มูลค่ามูลค่ารวมอ่ะ ห้าหมื่น ล้านเนี่ยสามสามยักษ์ก็คือสยามพิวัฒน์แมกโนเลียนะครับ Quality Development เอ็ม คิว ดี ซี แล้วก็ เครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับที่มาลงทุนนะถ้าเกิดใครตามข่าวก็จะเห็นอยู่นะครับ ผมจะลงรายละเอียดของตัวโครงการนิดนึงเขาแบ่งเป็นสี่อาคารนะครับ ห้าแสน กว่าตารางเมตรนะพื้นที่ใช้สอย retail นะครับ ตึกแรก ตึกอาคาร ICONSIAM ตึกที่สองไอคอนลักไอคอนลักนะครับก็เป็นโซนของ Luxury นะครับส่วนอีกอันนึงจะเป็น Magnolia Waterfront นะครับเป็นอีกตึกหนึ่งที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับที่แซงหน้า มหานครแล้วก็ใบหยกมานะครับอีกตึกหนึ่งเป็นตึกของ The Residence at Mandarin นะครับเป็นคอนโดนะของ Oriental มาอ่า Mandarin Oriental นะครับของ Bangkok ครับ ก็เป็นโครงการที่ ติดกับทั้งเรียกรวมๆว่า ICONSIAM ละกันมีทั้งหมดสี่ตึกนะครับที่เขาเรียกรวมๆกันว่า ICONSIAM นะถ้ารวมตามที่เขาบอกทางสยามพิวัตรของเว็บสยามพิวัตรเขาบอกว่าโครงการพวกนี้รวมริมน้ำรวมอะไรด้วยมัน เจ็ดแสนห้าหมื่น ตารางเมตรนะครับแต่พื้นที่ retail อาจจะประมาณสัก ห้าแสน ตารางเมตรนะครับตามข้อมูลที่มีอยู่ตามเว็บไซต์นะสิ่งนี้จะเอามาดึงดูดนักท่องเที่ยวครับเพราะมีการพัฒนาโครงการ ICONSIAM เกิดขึ้นก็มีการใช้แสงสีเสียงภูมิปัญญาไทยเล่นเต็มเลยนะครับก็ค่อนข้างสวยนะผมไปดูรูปมานะครับได้รูปมาจากทาง YouTube บ้างทางเว็บของทางเครือเขาบ้างนะครับเขาก็บอกว่ามีเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของ ICONSIAM นะสวนริมน้ำเมืองสุขสยามรถไฟฟ้าสีทองระบำสายน้ำพิพิธภัณฑ์ระดับโลกปรากฏการณ์รวมโลกที่รอยไทยนะครับ True Icon Hall นะศูนย์ประชุมนวัตวัตกรรมล้ำยุคนะครับก็จะเป็นการ ตั้งตั้งขึ้นกันขึ้นมานะครับ ถามภาพรวมวิเคราะห์ก่อนจะเข้าไปเนื้อหาว่าทำไมทำเลมันถึงขึ้นมาสักขนาดนี้เรามาดูภาพรวมทำเลที่นี่กันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงทำเลรอบข้างอ่ะเติบโตประชากรอ่ะเพิ่มนะครับการตั้ง ICONSIAM อ่ะทำให้โครงการรอบข้างอ่ะผุดขึ้นมาเยอะเหมือนกันคอนโดเกิดใหม่แล้วก็โครงการใหม่เกิดขึ้นมาค่อนข้างพอสมควรครับอันนี้เป็นโครงการเก่าแล้วก็ตึกเก่าก็ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ไป โดยรวมๆแล้วเขาสรุปว่า ฝั่งธนเนี่ย สามารถดึงลูกค้าได้ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนอ่าผู้อยู่อาศัยในฝั่งธนอ่ะหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนจะได้ประโยชน์ตรงนี้โครงการอสังหาริมทรัพย์โซนเนี่ยสามร้อยสี่สิบโครงการโครงการใหม่เกิดขึ้นห้าสิบโครงการโรงพยาบาลสิบเอ็ดแห่งแล้วก็มีคนเข้าสุขภาพเนี่ยอย่างเงี้ย เจ็ดพัน คนต่อวันนะครับ อ่า hotel กว่าสามสิบแห่ง แล้วก็มีสองร้อยโครงการที่มาปักหมุดอยู่แถวนี้นะบริษัทอะไรเนี่ยแล้วก็โรงเรียนขนาดใหญ่ห้าแห่งนะครับที่อยู่ในโซนนี้นะ อ่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนย่านฝั่งธนบุรีนี่เองนะครับปีปีหนึ่งมีคนมาใช้บริการประมาณยี่สิบห้าล้านต่อปีนะครับยี่สิบห้าล้านคนต่อปีมีรถมีรางมีเรือนะครับมีให้ครบเลยนะฮะ เก้าแสน คนต่อวันในการเฉลี่ย ในการใช้บริเวณโซนนี้นะครับผมลืมบอกมีตึกขยายตึกเพิ่มอย่าง ไอ ซี เอส นะครับที่เพิ่งประกาศโครงการมาใหม่นะครับที่จะเตรียมเชื่อมฝั่งตรงข้าม ICONSIAM แต่เราจะไม่ได้ลงตัวนี้นะเราจะลงแค่ตัวฝั่งธนนะครับอันนี้เป็นโครงการเฟสสองที่เขาเปิดมาแล้วนะครับสามารถไปดูได้นะในตามเว็บไซต์นะครับ มีรถไฟฟ้าสายสีทองอ่ะแน่นอนคนเนี่ยมีการใช้ท่าเรืออยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนต่อวันนะครับจำนวนเรือมากกว่าร้อยลำนะครับที่วิ่งอยู่ในโซนนี้นะอยู่ในโซน ICONSIAM คนมาเยี่ยมเยียนเนี่ยยี่สิบห้าล้านคนต่อปีนะครับชาวไทยและชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะพอสมควรเหตุผลที่คนมาเยอะขนาดนี้แน่นอนครับ ICONSIAM อ่ะเห็นไหมมันสวยใช่ไหมครับมันเป็นแลนด์มาร์คระดับท่องเที่ยวนะมีทั้งหมดแปดชั้นที่เขาจัดกันไว้นะครับ อ่ามีเมืองสุขสยามก็คือเนี่ยเป็นทะเลตลาดน้ำเป็นเมืองของไทยๆของกินไทยๆนะครับอาณาจักรแฟชั่นหรูนะครับก็มีโซนแฟชั่นหรูค่อนข้างเยอะพอสมควรนะมีมา หลายจุดนะครับ อันนี้อย่างอย่างชั้นเนี้ยมีโซนอย่างโซนศิลปะไทยนะครับ ก็จะเป็นโซนท่องเที่ยวนะ แล้วก็ชั้นขยับมาก็จะเป็นโซนของพวกลุยส์พวกชาแนลพวกอ่ะของอ่ะของ luxury ละกันแล้วของแบรนด์เนมนะครับที่คนก็ชอบกัน อันนี้เป็นตัวของชั้นสองมีพวก Uniqlo พวกแฟชั่นนะครับที่หลากหลาย แล้วก็ถัดมาเป็นเรื่องของโลกแห่งกีฬาและเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ชั้นสี่เป็นเรื่องของศูนย์รวมเทคโนโลยีนะ ชั้นหก ชั้นหกเป็นสวรรค์แห่งการกินดื่มแล้วก็ความบันเทิงนะครับ ส่วนชั้นเจ็ดเป็น cinema ชั้นแปดเป็นพิพิธภัณฑ์ระดับโลกนะครับ ก็จะแบ่งเป็นแต่ละโซนนะ นอกจากตัว ICONSIAM ที่เป็นศูนย์การค้าโซนเนี่ยมันยังมีอีกโครงการที่น่าสนใจอย่างคอนโดของ The Mandarin นะครับที่มาสามารถชูราคาในโซนนี้พอเขาพัฒนาเสร็จแล้วเขาก็จะมีการตั้งคอนโดมาด้วยก็เตรียมมีการขายอะไรอย่างนี้แหละครับเพื่อชูจุดเด่นของเขาต่ออีกระดับหนึ่งนะครับสามารถทำได้ทั้งศูนย์การค้าแล้วก็คอนโดมิเนียมนะครับกลายเป็นว่าคอนโดเนี่ยค่อนข้างหรูในโซนนี้นะครับก็ไม่ติด top หนึ่งของแพงราคาคอนโดที่ลงทุนแพงที่สุดไปเรียบร้อยแล้วในพื้นที่สี่ไร่จุดเก้านะครับ สี่จุดเก้า ไร่ มีสอง bedroom สาม bedroom มี penthouse penthouse deluxe deluxe นะครับ แล้วแต่นะ อันนี้เป็นห้อง penthouse suite นะครับ สาม สามร้อยแปดสิบ เอส คิว เอ็ม นะครับ แล้วก็ห้องแบบ two bedroom ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หรือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เอส คิว เอ็ม นะครับ แล้วก็ three three bedroom ก็ อ่า สองร้อยถึง สองร้อยยี่สิบแปด เอส คิว เอ็ม นะครับ ก็ความตกแต่งก็มีแนว luxury ระดับหนึ่งนะครับ เสริมกับ ICONSIAM ที่มีการเดินทางเชื่อมระหว่างตึกกันด้วยนะครับ ที่สามารถเดินผ่านกันไปได้นะครับ ระหว่างสองตึกนี้ก็เลยเพิ่มแรงดึงดูดกับของโครงการนี้พอสมควรนะครับ ถ้าใครจะเห็นนะ ถ้าใครจะเห็น ICONSIAM กับตึกเนี่ยจะอยู่ข้างๆกันนะครับ สามารถเดินฝั่งริมถนนได้ แต่ผมเคยดูบางคลิปเดินฝั่งริมแม่น้ำเจอกันได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้มันก็เลยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะครับสิบโครงการที่แพงที่สุดนะ เห็นไหมจากราคาเมื่อก่อนเนี่ยสองห้าสี่สามพุ่งมาถึง สี่จุดห้า แสนต่อตารางวาแล้วนะครับ ราคาเฉลี่ยตอน คิว สี่ เนี่ยอยู่ที่ตารางเมตรละ ห้าแสน บาทนะครับ เรียกว่าโอ้โหแพงมากนะครับ เก้าอี้ตัวหนึ่ง ห้าแสน ตารางเมตรนะครับ ถ้าเทียบถ้านึกภาพตารางเมตรไม่ออกนะ จากเมื่อก่อนประมาณ สี่แสน นะครับ ขนาดตอนเปิดแพงแล้วยังเพิ่มราคาได้อีกนะครับ ระดับหนึ่ง เหมือนจะซื้อขายกันอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าล้านนะครับ แล้วก็ สองร้อย ล้าน ร้อย ล้านบ้างแล้วแต่ห้องนะครับ ถ้าใครพอมีกำลังทรัพย์ก็สามารถไปซื้อได้กันดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นติด top โครงการที่ลงทุนมากที่สุดนะ The Residence at Mandarin นะครับ สองหมื่น ล้านนะ ติด อ่ะแม่น้ำนะครับ โซนอื่นก็มีเหมือนกันที่ติดแม่น้ำนะครับ แต่ว่า อ่า The Residence at Mandarin เนี่ยโครงการมูลค่า สองหมื่น ล้านที่ลงทุนไปก็คือติด top ไปเลยนะครับ อันนี้คือภาพรวมตลอดช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีเพิ่มให้ ราคาที่ดินเพิ่มไป สอง เท่าจากแสนถึง สองแสนห้า ไปถึง สามแสนถึง สี่แสนห้า นะครับ เพราะว่าด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างในเรื่องของตัวโครงการที่เปิดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้ราคาพุ่งไปเยอะ ก็จะแบ่งโซนเหมือนกันเป็นเจริญนครฝั่งเหนือเจริญนครฝั่งใต้นะครับ แล้วก็คอนโดโครงการยูนิตอ่ะเปิดเพิ่มขึ้นจากพันกว่ายูนิตสมัยก่อนตอนนี้เพิ่มไป เจ็ด หกพัน แล้วนะครับ ที่เปิดขึ้นไปนะ รวมๆกันแล้วก็กว่าหมื่นยูนิตนะสองฝั่งนะเหนือกับใต้นะครับ ทีนี้โครงการคอนโดที่เปิดใหม่เขาบอกว่าโอกาสขายสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะขายหมดเลยนะ ก็คือใครเปิดในช่วงนี้มีสามโครงการใหม่ ห้าโครงการใหม่ แปดโครงการใหม่อะไรเนี่ย เปิดขึ้นมาเนี่ยสามารถขายได้หมดเลยนะครับ เท่าที่เท่าที่ผมให้ดูกราฟวิ่งขึ้นของโซนยูนิตเปิดใหม่นะ พอมันเป็นแบบเนี้ยเออมันก็มีคนสัญจรไปมา แล้วก็เรื่องของการเติบโตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางสัญจรนะครับ โรงแรมอะไรก็เพิ่มขึ้นการท่องเที่ยวภัตตาภัตตาคารร้านอาหารเรือนำเที่ยวเพิ่มขึ้นหมดนะครับ ทีนี้การเดินทางแม่น้ำเจ้าพระยาก็เพิ่มขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน จากตอนแรกมี สี่หมื่น คนเป็น ห้าหมื่น คนต่อวันนะครับ ก็เพิ่มขึ้น หมื่น คนเลยทำให้มีคนวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย สามหมื่นหกพัน เอ้ย สามล้านหกแสนห้าหมื่น คนต่อวันนะครับ เอ้ย ต่อปีครับ โทษที ส่งผลต่อราคาบ้านเหมือนกันบ้าน resale อะไรแถวนี้ก็ยังขายได้นะครับ ในบทวิเคราะห์ปี สองห้าหกสอง เนี่ย บ้าน resale ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยโซนก็ราคาอยู่แถวๆห้าล้านเจ็ดล้านสามล้านปลายๆนะก็มีการ resale ขายได้อยู่ตลอดนะครับโอกาสขายต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออไม่ใช่อัตราการลงทุนนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอกาสการขายต่อก็มีอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถขายต่อได้สูงนะครับตัวเลขการแล้วก็เพิ่มราคาได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมี resale ปรับราคาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะอ่าอย่างที่เล่าให้ไปนะครับนี่แหละครับจากจุดเริ่มต้นตั้งแต่เป็นโกดังเก่าตั้งแต่ สมัยก่อนรกร้างนะครับกลายเป็นอภิมหาโครงการมูลค่ากว่า ห้าจุดสี่ หมื่นล้านบาทที่เป็น ICONSIAM ในปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งที่น่าสนใจก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ามีการพัฒนาของโครงการมันเป็นยังไงเวลาเรามองมองภาพใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อทำเลในมุมใหญ่อย่างอ่ะฝั่งธนเนี่ยตัวแรกอย่างยกตัวอย่างอย่างฝั่งธนที่มีคนอาศัยอยู่ประมาณล้านเจ็ดแสนนะครับที่สามารถพัฒนาโครงการจนสามารถอ่ารวมคนมาอยู่ที่นี่ได้นะครับทำให้ประเทศไทยค่อนข้างมีหน้ามีตาได้รับรางวัลนะครับก็ชื่นชมโครงการนี้อยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นตัวโครงการของ ICONSIAM ที่เราเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าใครได้ความรู้หรือว่าได้ไอเดียอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้ที่ ช่องของ Nay Wattanai นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดมีข่าว macroeconomics หรืออะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วสำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ